ลอนดอน
Londoner
ว่าห้องอยู่นี่
มันใหญ่มากเลยครับ คุณวิชูครับ รอบที่สอง
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
จำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อาจารย์บอกว่าให้จดได้หนึ่งแผ่นเข้าห้องสอบ
โอเค นี่คือหนึ่งแผ่น แผ่นหิน
แผ่นนี้
เมื่อยขามาก ดูได้แค่ครึ่งเดียวเดินจริงๆเดินจริง
ตอนนี้ยังไม่หิว
ๆ ไม่ได้หรอ ต้องเดินแบบ นะครับ เราต้องเช็คอินมาก่อน แล้วก็มาทำ bag tag เองนะครับ
น่าจะช่าง
bag tag เขาติดได้เลยนะ ไม่ต้องตัดสติกเกอร์อะไรเลยอะ แค่เอาจุดแดงติดกับจุดแดง มันติดเลย ติดดีๆขึ้นจบเลย เรียบร้อยครับ ใบที่สี่ก็แค่เอา กระเป๋าชั่งก่อนซึ่ง เมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าทั้งหมดมันจะคิดรวมร้อยสามสิบนะ แต่ว่า safe safe นะครับถ้ามาใบหนึ่งไม่เกินยี่สิบหกอะดีแล้ว รอนะครับ และที่ drop อยู่ตรงนี้ซึ่ง จะไปลอนดอนแล้วนะครับ เราอยู่ลอนดอนเกตวิกแล้วนะครับ สายพานมันสั้นมากเลยอะ มีแค่เนี้ย ถ้าถ้ามารับชานี่คือแย่เลยนะ สายพานแปลกมากแล้วมีอยู่อันเดียว ป่ะอยู่บนรถไฟแล้วครับ ออกจากสนามบิน
วันนี้ได้นั่ง รถไฟในราคา
รถไฟ วุ่นจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ เหนื่อยนิดนึงทำเป็น Londoner จริงโดยแท้
ลอนดอน
Londoner
อ๋อนี่ถึงลอนดอนแล้วนะครับลืมบอก
อ๋อเหรอ
ทำยิ่งไม่บอกเลยว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่เราถึงลอนดอนแล้วนะครับ
ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่
ตอนนี้ยัง how to ไปโรงแรมอยู่เนี่ย โดยที่กระเป๋าลากไปด้วยเนี่ย
ใช่
ทำไงดีไม่รู้
ก็เดี๋ยวลงถึงสถานีที่เราจะไปเลยเราค่อยว่ากันอาจจะ bus train แท็กซี่
สักอย่างแท็กซี่ อ่าโอเคครับ
อะไรสักอย่างแต่ not walk
ซึ่ง not walk
ไม่เดิน
ไม่เดินอยู่แล้ว นะครับทุกคนเรามาถึงสถานีลอนดอนบริดจ์แล้ว รถไฟ รถไฟไปแล้วครับ ยาวมาก สายสายนี้จะไปถึงแคมบริดจ์เลย ปกติไปประจำโอเคไปทำไมอ่ะ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแพลตฟอร์มตรงนี้คือรถไฟไอ้ไม่ใช่รถไฟตึกเดอะชาร์ดครับ สุดมาก ตึกเดอะชาร์ดออกมาตรงเดอะชาร์ดนะครับ ก็คือเราจะลองทดลองนั่งรถเมล์เนาะแต่บัตรได้เลยไหมไม่รู้
นี่ ใช่ ก็
แต่นี้ครับตึกอยู่นี่ โอ้ นี่
อันนี้สูงสุดในลอนดอนเลยวะ
สูงสุด สูงมาสูงมากี่ปีละสิบปีแล้วมั้ง
ไม่ใช่
อันนี้ลอนดอนบริดจ์ใช่ครับอันนี้ลอนดอนบริดจ์
ไม่ใช่ครับอันนี้ลอนดอนบริดจ์ตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ย
ลอนดอนบริดจ์เป็นลอนดอนธรรมดาส่วนส่วนนี่ครับทาวเวอร์บริดจ์อยู่ฝั่งโน้น เราพานั่งรถไฟสองชั้นลอนดอนนะครับ ว้าว มีแค่เรา นะครับ อันนี้เขตแบงค์ เราอยู่ที่ Town Hall London นะครับ
Hi
Hi
ยินดีต้อนรับสู่
บ้านของเรา
บ้านของเรา จะไปดูอะไรก่อน
พาดู พาดูห้องนอนหนึ่งก่อนแล้วกันครับ
อ่าห้องนอนหนึ่งตรงนี้ เอ้ยอันนี้พอดีกระเป๋ายังไม่ได้แกะ
ห้องนอนหนึ่งกระเป๋าเพียบ อันนี้อะไรอ่ะ เข้ามาปุ๊บ
เป็นห้องชักโครกครับ
ชักโครกครับ
โอเค
แล้วก็จริงๆตรงนี้มีประตูปิดเนาะ
ใช่เนี่ยเลื่อนเดินมาได้
อันนี้คือเข้าห้องนอนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เข้ามาปุ๊บเจอห้องน้ำเลย
ใช่
กับอ่างนะครับ
อ่า
จัดเต็ม
สวยมาก
แล้วก็ต่อจากนั้นค่อยเป็น
ห้องนอน
ห้องนอนนะครับ
นอนก็แบบเพดานสูงเลย
ห้องนอนคือสวยอะ
สูงมาก ใช่
เนี่ยครับ ใหญ่มาก กว้างมาก
มีโต๊ะ เขียนที่นั่ง
นั่งโชว์หน่อยครับ
สบาย แล้วเพดานมันสูงเนาะมาก
กว้าง มากมาก
ประมาณหกเจ็ดเมตร
ไม่ถึงไม่ถึง น่าจะสี่เมตร
หกเมตร ตอนนี้ก็เป็นตู้เก็บเสื้อผ้า
ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ
กดออกมาเนี่ย
พุชแล้วเปิดมา
อืม เก็บรองเท้าเสื้อผ้า
เนี่ยครับ มี slipper มีทุกอย่าง
อืม มีได
ดีเนาะ
ดีเราอยู่ที่นี่เบาๆหกคืน อ่ะ ห้องนอนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนหน่อยไปอันนี้เราจากห้องนอนหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็
เราไปมาแล้วคราวนี้เลี้ยวขวานะ ว้าว เดินมาเลย ตึ้ม ไปดูโถงได้ไหม
เอาไปดูโถงก่อน
โถง ว้าว นี่คือโถงครับ อันนี้ไออี
มีเก้าอี้พร้อม
ใหญ่มาก
อันนี้จะสูงมากเหมือนกัน
สูงมากมากอันนี้สูงกว่านู้นอีกเนาะ
สูงกว่าห้องนู้นอีก
มันใหญ่มากเลยครับ
นี่แล้วตรงนั้นที่เห็นหม่าม้ากับอียืนอยู่ตรงนั้นก็คือครัวที่อีเปิดคือตู้เย็น
ตรงนั้น ทำครัว ใช่ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะที่เหมือนประตูเนี่ย
อ่าใช่ใช่
เป็นตู้เสื้อผ้า ใช่ แล้วก็ไงอีกไปดูครัวก่อนเนาะ
พาไปดูครัว
ขอชงกาแฟก่อน
ชงกาแฟก่อนนะครับ ครัวมี step ขึ้นมา
ให้ดูให้ดูข้าวปึ๊บ
โอ้โห เป็น เป็น MasterChef ได้เลยอ่ะอันนี้เชฟ
อืม
แล้วก็มีเครื่องล้างจานนะคะ
อะไรครับ เชฟเจง
มีเตาอบพร้อมเอามีเครื่องล้างจานด้วยเหรอ โอ้มีเครื่องซักผ้าด้วย
เตา มีเตา induction นะครับ
เกาปิ้งขนมปัง
ข้างหลังนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
อุ้ยแก้วพร้อม
ดีมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เราต้องซื้อไวน์มากิน
เดี๋ยวชงกาแฟ
มันดีมากจริงๆ ไม่รู้
ไม่รู้
ป่ะมีแต่มีตู้เย็นอ่ะอ่ะ
แต่รู้มีตู้เย็นตู้เย็น
ดูตู้เย็นเลย
อ่ะชงกาแฟมีน้ำเย็นอยู่ใน
ว้าว
จานหนึ่งชาม
ป่ะ เดี๋ยวเราดูถัดไปนะครับ มีเครื่องล้างจาน มีเตาอบด้วยป่ะ
ใช่ มีเตาอบ มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีครบเลย มีเครื่องล้างจาน
เครื่องล้างจานพร้อม
มา
ครัวดีมากเนาะ เต็ม steam แล้วก็ตรงนั้นคือที่ดูดควันนะครับ ช่องเหนือเตา
เนี่ยคือ
นะดูดควันตรงนั้น อืม
เหมือนบ้านเราก็จะมีช่องมันอยู่เงี้ย
มา ต่อเลยนะครับ ทำอะไรอะครับ
ชงกาแฟแป๊บนึงแป๊บเดียว
ชงกาแฟ ไปให้เป็นอะไรเนสเปรสโซ่ไหม
เอสเปรสโซ่ครับ
เนสเปรสโซ่แล้วก็ชาเป็นอะไรอะครับ
อันนี้โกโก้
Moroccan mint
อ๋อไม่ใช่ชา
tea ป่ะต่อไปนะครับ ขอพาไปดู
ก็จะใส่เครื่อง
ห้องนอน ซึ่งเมื่อกี้เราเดินเลยมานี่ประตูทางเข้านะครับ อันนี้เข้ามาทางนี้ก็เป็นบันได
ใช่
ขึ้นชั้นสอง ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสูงเลยครับ
ก็จะเห็น
เต็มห้องเลยอะ
ใช่ก็เคยเห็นวิวนี้เลย
แล้วก็
ปิดม่านได้
ปีม่านปิดม่านได้นะครับ เป็นห้องนอนสอง มีโต๊ะทำงาน
เราทำงานแล้วก็มี
แล้วตัวนี้มีกระจกนะ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำ
ว้าว
ก็มีห้องน้ำทั้งบนทั้งล่างมีอ่างด้วย
ข้างบนทางล่างอ่าง เออ อ่างใหญ่โตนะ
อ่างใหญ่มาก
ใช่
สวย
เนี่ยห้องสวยมากเลยนะดูสิ
ใช่
เนาะสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
น่านั่งน่านอน อ่าป่ะเดี๋ยวพักผ่อนเนาะ
ใช่
ชิง
เหนื่อย
อ่าปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราอยู่ที่โรงแรมทาวน์ฮอลล์นะครับเมื่อกี้ออกมาดูข้างนอก มีสระว่ายน้ำเป็นยังไงเอ่ย That's it เฮ้ย มันดีมากอยู่นะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
วันนี้เราพักผ่อนเลยนะไม่เข้าเมืองละ
ใช่ก็คือเดี๋ยวไปหาอะไรกินเสร็จแล้วก็คงกลับมาห้องแล้วพักผ่อนชิวๆเลยนะครับมาซื้อร้านนี้นะครับ
นอนเลย ชานเทคเอาท์
ชานเทคเวราคาดีนี่ชานเทคเวแต่ต้องจ่ายเงินสดแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูแต่เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะครับ
แต่ต้องจ่ายเงินสดนะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาให้เยอะ เขาให้เยอะหรือให้น้อยไม่รู้
ใช่เราสั่งไปเบาๆแปดอย่าง
ถูกมาก ใช่ครับ
แปดอย่างนี้เพิ่งห้าสิบอะ
ห้าสิบ
ถูกมาก
ซื้อเป็นกับข้าวเหรอ
ซื้อเป็นทั้งบะหมี่กรอบซื้อทุกอย่าง
มีทั้งข้าวมีทั้งหมี่มีทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
แปดอย่าง
ใช่เพิ่งหมดไป
ถูกมากไม่รู้
หมดนะ
ห้าสิบปอนด์เองครับ
ใจเงินหรือยัง ห้าสิบปอนด์
ถ้าสั่งแปดอย่างนี้ร้านอาหารจีนทั่วไปก็น่าจะเกือบสองร้อย
เกินละ ห้าม
เราถึงห้องแล้วนะครับกำลังกินเลยลืมถ่ายเมื่อกี้ซัดกันปั๊บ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 ใช่
หายไปละครึ่งหนึ่ง
โอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็คงอยู่ในต่างโรงแรมเนาะไม่ได้ไปไหน
ด้วยอร่อยไหมครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ
ราคาดีอร่อยด้วย
ต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นแล้วก็ร้านดูแบบงงๆอ่ะตั้งโต๊ะแบ่บงงๆแต่อร่อยคนมีเข้าตลอด
ใช ใช่ โอเคนะครับ
ใช่
อืม
วันนี้ไปไหนครับ
ไปที่มิวเซียม
British Museum นะครับอ่าซึ่งเรามันเข้าฟรีนะครับแต่ว่าเราจองตั๋วไว้แล้ว
เราต้องจองต้องจอง
แต่ว่าเราไปเลทตลอด บวกหนึ่งชั่วโมงเสมอ
หมายถึงว่าใส่แล้วไม่หนาว
โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวดูก่อนเนาะไปรถไฟหรือรถเมล์ ไป
ว่าไปแล้ว
นี่คือรถไฟ
ตลอด
สายแรกแรกแรกดีกว่าไม่ใช่แรกสุด นี่นะครับเรานั่ง Central Line มาแล้วแล้วตอนนี้มาถึงหน้า British Museum แล้วนะครับเข้าได้ไหมไม่รู้เนี่ยลุ้นอีกแล้ว นี่นะครับ British Museum คนนี้ครับผู้เชี่ยวชาญภายในหนึ่งปีมาสองครั้ง
ใช่ค่ะ
จำอะไรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตอนนั้นมากับสามี
ค่ะ มากับลูกสาวด้วย
อ๋อ
ลูกชายไม่ได้มา
มารอบนี้ไง
แล้วเขามีการพูดด้วยนะว่า
ว่า
สามีเขา
สามีถ่ายรูปให้ตลอด
เรากำลังจะเข้า British Museum นะครับต้องต้องจองมาแต่ฟรี
ต้องจองมา เราเลือกเป็นอะไรนะ support holder สักอย่างอะแล้วมันจะศูนย์บาทครับ ไม่ต้องจ่าย ก็สแกนแล้วเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ แต่ถ้าไม่มีต้องไปต่อแถวอีก
ต้องไปต่อแถวมา
ต้องรอ ครับ
เอาดูข้างหน้าหน่อยหันกลับหน่อยครับ ดูเจ๊นี่ อันนี้คนนี้แฟนคลับครับ
มันเคย
มาบ่อย
มาบ่อย อังกฤษมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามานี่เป็นครั้งที่สองเท่านั้นเอง
บ้านอยู่ข้างๆ
ออกมาที่นี่ครั้งที่สอง
แต่อังกฤษอะมาสี่ห้าครั้งแล้ว
เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ
เจอโถงนะครับ นี่บันไดสวยมาก
นี่เป็นบันไดสวย และจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ว้าว สวยมาก
มาดูพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่อย่างแรกที่ทำก็คือ นี่ครับ ถ่ายรูป มุมไหนสวย
ใช่ครับไปแล้วนะจ๊ะ
แนะนำว่าให้ขึ้นมาถ่ายบนบันไดนะครับ คนข้างล่างจะดูตัวเล็กลงไปเลย
one two
ถ้าเราถ่ายบนพื้นนะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ คนเยอะ
ใช่คนเยอะ
ถ่ายตรงบันได เจ๊เคยมาสองรอบแล้ว
อ้าว ตอนนั้นฉันเข้าทางโน้นก็วนนี่
อ่าโอเค งั้นตามเจว่าครับป่ะ
เออ
คุณวิชูครับ รอบที่สอง
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
จำอะไรไม่ได้เลย
ฉันจะมานั่งพักตรงนี้
ตอนนั้นน่ะ มาเนี่ยไม่สบาย ปวดหัว
จริงเหรอ
จริง
คนหัวเพราะความรู้มันเยอะไปป่ะ
ไม่ใช่
หมดแรง
เนี่ย แล้วแม่ก็มาถ่ายนี่ สิงโต
อันนี้นะครับคือโซนแรกเป็นอียิปต์ หินก้อนข้างหน้าตอนนี้เป็นหินสำคัญมาก ก้อนหินโรเซตตา คือเขียนภาษาไว้สี่อันครับ มีละ ถ้าจำไม่ผิดคือมีลาติน มีลาติน
นี่เหรอ
มีใช่ใช่ มีภาษาอียิปต์ ทำให้เราสรุปอ่านออกครับ คือหินก้อนนี้ อยู่ในหนังสือเรียนม สี่ ก็คนของเขามาดูก็คือของเขาก็เหลือแค่ผนังเปล่าๆครับ ถ้าไปดูอียิปต์แบบไม่เหลือเลยเลยไปดูแล้วก็แบบทำไมบ้านไม่มีอะไรเป็นหินเปล่าๆครับ มีแต่โครง
เออ แต่กลายไปอยู่นี่หมดเลย
อยู่ที่นี่หมดเลย แต่สมัยนั้นที่เขาไม่เห็นความสำคัญที่นี่เขาก็ให้ความสำคัญไง
เออใช่
ที่นี่เขาเห็นปุ๊บ เอ๊ะผนังอะไรอ่ะเออวาดยังไงแกะสลักยังไงก็เลยเก็บมา
ไม่เขาคงไม่เอาหรอกจริงไหม เออ
แต่คนของเขาเองก็เหมือนเราอะอยุธยา
เออเราไม่เห็นคุณค่า
เราไม่เห็นคุณค่าเราไปเผาเอาอิฐมาสร้างบ้าน
ใช่
สวยนะ
อืม
สร้อย
ช่อรอเร็ว
ดูสร้อยดิ
มันก็มีความไทยอยู่นะ
เออ
<laughs>
ก็สุโขทัยเขาก็ทำลักษณะอย่างเงี้ย
ไม่รู้สุโขทัยเล่าที่นี่หรือที่นี่เล่าสุโขทัย สรุปก็เล่ากันไปเล่ากันมา มันทั่วโลก
นี่สวย
สวยมากชอบ
อืมทองคำ
อันนี้เข้าในเขต โรมันใช่อันนี้อันนี้เหมือนแบบเหมือนยกมาทั้งงานเลย ยกมาทั้งอันเลย นี่ลองไปดูใกล้ๆก็ได้นะครับอันนี้ห้องห้องนี้คือห้องเริ่มต้นอย่างอันเนี้ยอย่างสามมันเนี้ย ผ้าผ้ามันจะแบบว่า <laughs> เหมือนแบบผ้าแปะเนื้อจริงๆ นี่นะครับอาทิ The Parthenon Gallery อันนี้คือห้อง ที่ สวยที่สุดเพราะอันเนี้ยในบรรดาทั้งหมดอันนี้เก่าสุดเป็นกรีกยุคเก่าที่สุด มีผ่านไปเลยก็ได้ครับไม่มีอะไร ยุคนี้ไทยยังเรายังไม่มีรูปปั้นนะเราไม่มีพุทธรูปเพราะพุทธรูปทั้งหมดคือเลียนแบบจากนี่มายุคอเล็กซานเดอร์ คือหลังจากนี้อีกครับก็คือแบบยุคอเล็กซานเดอร์ประมาณ สองพัน ปีใกล้ๆพระเยซูเกิด
โอ้
อันนี้นะครับ West Pediment นะครับก็คือหน้าบันสามเหลี่ยมฝั่งตะวันตก ซึ่งจริงๆมันมีรูปมาด้วยเนาะมีรูปคนแต่ตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้ครับ โอ้โห เนี่ย ดูดิดูผ้าดิดูเท้า นี่ก็อยู่ส่วนกรีกเหมือนเดิมนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดคือช่องห้องเขาสีสวยมากเลยอะ เนาะ เมโสโปเตเมียนะครับนี่ แหล่งอารยธรรมแอสซีเรีย อันนี้เมโสโปเตเมียนี่อารยธรรมแรกของโลกนะครับแม่น้ำไทกรีสยูเฟรติสอะ ห้าพันปีประมาณนี้คือเป็นที่แรกที่มนุษย์อะเลิกที่จะเป็นเป็น hunter gatherer เลิกที่จะแบบล่าสัตว์แล้วก็ หาผลไม้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนมาเป็นเอาฉันปลูกแล้วกันมาถึงห้องอะไรครับอี
คนของตัวเล็กๆอ่ะ
มัมมี่ ไม่ใช่ความตัวเล็กเขาเอาเกลือ คือวิธีทำเขาจะเอาเกลือมาโรยทั้งตัวเนาะเอาเครื่องในที่บอกว่าต้องเอาสมองออกอะเจาะจมูก แล้วแล้วก็ทิ้งไว้จนเนื้อเป็นสีดำนะครับให้ติดกระดูกว่าเดือเกลือมันดูดน้ำ
เรื่องมีข้าว
ใช่ อันนี้เป็นเขียนว่ามัมมี่ใน Roman period อะ ไม่ได้เก่าขนาดนั้น
อันนี้ก็หุ้มเนาะ
ยุคยุคคลีโอพัตรามาร์คแอนโทนีอย่างนี้เหรอ เขามีภาพสแกนให้ดูด้วยนะครับกระดูก
นี้แบบสมัยใหม่หน่อย
อันนี้สมัยใหม่มันสมัยเป็น สมัยโรมัน
อ่ะ
คือวาดทั้งนอกทั้งใน ส่วนใหญ่เป็นไม้นะครับอันนี้
เนี่ยคือมันแค่น้องใส่
แต่เทคโนโลยีสีเขาว่าคือก้าวหน้ามากนะครับคือการใช้สีเยอะขนาดนี้ทุกวันนี้สมมติเราจะวาดรูปสักรูปหนึ่งอะเรายังคิดเลยว่าเราจะเอาอะไรมาบดให้มันเป็นสีแต่เขามีสีใช้ทุกสี
อืม เออ
เขียวน้ำเงินแดงเหลืองขาว อันนี้อันนี้ครับอันนี้คือมัมมี่ที่แกะออกมา ก็คือเกี่ยวกับฟัน
มันเขาเยอะ
disease ครับ and teeth ก็คือโรคเกี่ยวกับฟัน เอามาศึกษาได้ว่าเอ้ยสมัยก่อนคนเป็นโรคอะไร ข้างหลังเรานะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อา อาจารย์บอกว่าให้จดได้หนึ่งแผ่นเข้าห้องสอบ
โอเคนี่คือหนึ่งแผ่นแผ่นหิน
แผ่นนี้
หน้าหลังนะจดได้หน้าหลัง
ข้างด้วย
เนาะจดได้หนึ่งแผ่นคุ้มเลย สองชั่วโมงกว่าครับ เข้าไปพิพิธภัณฑ์ทีคืออยู่แล้วอยู่เลยทั้งวันพอมาดูของอังกฤษเองคือไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ <laughs> ของตัวเองแบบดูธรรมดาไปเลยอะ ของดูปัจจุบัน
กำไรแทบจะเหมือนเลยนี่แทบจะเหมือนเลย
มันเหมือน <laughs> เดี๋ยวเนี่ยนี่อันนี้ทำซื้อที่ไหนครับ
ที่ไทยเออเกือบเหมือน
แต่อันนี้คือโรมันนะสองพันปีเครื่องทองไม่พัฒนาไปเลยนะเหมือนเดิม
เออเกือบเหมือนเลยอะ โอ้แทบจะเหมือนเลยเออเออ
<laughs> ของพระบาทเชิงงอน อันนี้งอนจริง เอออันนี้ลายมา
โอ้โหงอนตั้งขนาดนี้
อันนี้ลายผ้าไทยเลย
เงินงี้ใส่เข้าไปอีกหน่อยเนี่ย
เซาท์เอเชียนี่เอเชียใต้ก็อินเดียดีครับ
อืม
ไหน คุณแม่ทำไมมันหรูขนาดนี้อาหรับเวอร์แม่อันนี้ของอาหรับใช่แต่ลายผ้ามันคล้ายๆกันหมดเลยนะ
อืม
เอาจริงนี่ก๊อปกันมาไหมเนี่ย นี่ครับเราเดินตั้งแต่ตรงนี้
ที่ที่เราเดินเหรอ
ตรงนี้เราเดินเข้าตรงนี้ครับรูนู้นแล้วเราก็เดินชั้นหนึ่งทั้งหมดแล้วก็ขึ้นชั้นสองแล้วก็เดินวนอ้อมอ้อม
อ่า อ๋อ
มาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้เกือบบ่ายสองแล้วเข้ามาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง เป็นไงครับความรู้สึก
ก็เมื่อยเมื่อยขา
เมื่อยขามาก ดูได้แค่ครึ่งเดียว
ใหญ่มาก
แต่สวยมากนะครับ
ยาวมาก เออเหมาะสำหรับคนที่จะหาความรู้
<laughs>
อ่าเรื่องจริงนะ
ต้องมาเป็นวันๆ
ใช่
อยู่ดีก็หิวข้าว
นี่เราอยู่เราอยู่ไทย
เหรอ ทำอะไรเป็นบ้าง
เออ
มาม่า
มาม่าเป็นครับไข่เจียวเป็นไข่ดาวได้
<laughs> โอเค นะครับ อยู่ดีก็ได้กินข้าวราดแกง หนึ่งชั่วโมงตักไม่อั้น
ก็คือเอาถ้วยเดิมเนี่ยไปเติม
ใช่ อ่า โอเค รีวิวเขาดีมากนะ
เท่าไหร่
สี่จุดเก้า
ห้าร้อยกว่าคนหกร้อยอ่ะ
ห้าร้อยกว่าคน ไม่มีทุกคนให้ห้าหมดเลยไง แปลว่าอร่อยมาก ร้านเมื่อกี้นะครับ โอ้ หาง่ายมาก
สิบสิบเต็มสิบดีมาก
เมื่อกี้คือเนี่ย อันนี้ท็อตแนมเนาะ ขึ้นมาปุ๊บ ก็ตรงมาทางไหน ตรงมาทางบูธครับบูธบูธอยู่นี่
ไพมาร์ก อาบูธบูธ
แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเจอเลย
search เลยครับ ทองหล่อ
ปะข้ามเลยไหม
รีวิวสี่จุดเก้า โหดมาก
แม่ปะเอ้ยมา
มา ข้ามครับ ลอนดอนตอนบ่ายสี่โมงนะครับ ช้อปปิ้งมาแล้ว เต็มมาก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
สิบนาที
ห้าโมงแล้วเหรอ
ห้าโมงค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเซนต์ปอลกันนะครับ ไปมิลเลนเนียมบริดจ์ เป็นเป็นส่วนที่ชื่อดังที่สุดแล้วมั้งไฮพาร์คกับเซ็นทรัลพาร์คมีสองที่ นะครับ ที่อื่นไม่ค่อยรู้จักอ่ะ
เอาลุมพินีไม่รู้จักเหรอสวนลุม
ไม่รู้ปกติก็เกิดมาก็เจอแต่ไฮพาร์คเลย
สนามบินเก่า
ไม่ ที่ไหนอะ What where <laughs>
เรามาเดินไฮปาร์คเล่นๆนะครับ เผาผลาญแคลอรี่เพราะตอนนี้ยังไม่หิว
เดินจริงๆเดินจริงๆไม่ได้หรอ
มันเป็นแม่
ต้องเดินแบบ
ตาตา
ถ้าเดินจริงต้องเดินแบบ
ใช่นั่งเดินเล่นๆ
นะ อ่ะเดินเล่นๆเดินเล่นๆเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้รอก่อน นี่เรามาเดินเล่นๆนะครับเดินเล่นๆสิ
นี่ไปพาหุรัดมา
เดินเล่นๆสิ
เดินเล่นๆ
อ่ะเดินจริงๆ
เดินจริงๆ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวกุหลาบ กุหลาบเวียงพิง มาจากเชียงใหม่ แต่สวนเขาสวยนะสวนมันจัดรกๆเนี่ยแม่สวนที่บ้านจัดเงี้ย เนี่ยดูสิ สวยๆอ่ะ นั่งที่สวนกุหลาบ ออกมาจากสวนแล้วนะครับ เราอยู่ที่สถานีไนท์บริดจ์นะครับกำลังจะไป
สะพานตอนกลางคืนไม่ใช่สะพาน นะสะพานอัศวิน
ตอนนี้เรากำลังจะไปห้างนู้นครับ
แฮร์รอด
ฮารอดครับข้างหน้าเลย
โอซอฟอะไรเนี่ย
ความเป็นอังกฤษก็ต้องฮารอดนะครับ ห้างประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาทำอะไร
มาเดินเล่น
มาเดินเล่น เดินเดินเล่นเหรอ เดินเล่น
เดินเล่น
ทำท่าเดินเล่นหน่อย
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหรอ นี่ครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วของชูหน่อย
หลายใบหลายใบ
<laughs> ของใครไม่รู้
อยากกินชานมไข่มุก
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะ
เออข้าวไม่ได้กิน
ข้าวอ่ะข้าวไม่กินแต่ว่าชานมไข่มุกต้องมา
ใช่
ดูหน้าแต่ละคนนะครับตอนนี้ วันนี้ยังไงครับ
เดี๋ยวแก้วแก้วกระจก
ได้เวลารับทานอาหารนะครับ วันนี้เราจะจ่ายไก่จากฮารอดมานะครับ ว้าว ซื้อทั้งตัว เปิดดูหน่อยสิ
ว้าว
ว้าว ไก่ย่างนะครับ เอาเกรียมๆแทบไหม้เลยครับตัวนี้ไม่รู้เรียกยังไง
ไม่ต้องหอมหอมเขาจะเอาอีกตัวนึง
เขาจะเอาเขาจะเอาอีกตัวให้ เราเอาไปไง เอาเกรียมๆนะครับ